สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน วันนี้ก็มาพบเจอกับยายนิวเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีโพสต์แบบนี้ ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ พี่น้อง ลาวก็แชร์โพสต์อันช่างแต่งหน้าลาวมาเนาะพี่น้องจ้า เบื้องหลังแอนอรดีแบบหลังสุดๆ เวลาคนมันเหนื่อย มันเหนื่อยจริงๆ นะ เดินสายทั่วเมืองไทย ต้องตื่นมาถึงกองตอน 6 โมงเช้า เป็นกำลังใจให้นางด้วย ซั่นพี่น้องจ้า ก็คือว่าล่าสุดอันช่างแต่งหน้าลาวโพสต์เนาะพี่น้อง อันซ้อแอนได้นอน เพิ่นแต่งหน้าให้เวลานอนพี่น้อง โอ้ยเนาะ FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆ ใหม่พัชรีมาคอมเมนต์พี่น้อง ช่างปวดเอวบ่ ฮ่าๆ ซั่น แล้วก็แซวกันเล่นเนาะพี่น้อง กอดๆ ค่ะ คนสุดยอด คนเก่งเลย เดือนหน้างานแน่นอีกค่ะ พี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาส่งกำลังใจให้รัวๆ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดงานคักแล้วเพิ่นก็ได้นอนแต่งหน้าพี่น้องจ้า ซ้อแอนลาวเมื่อยหลายพี่น้อง FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆ เลยค่ะ ก็ยังเป็นแบบอย่างความเก่งและอดทนเสมอมา ขอกอดออนไลน์ส่งกำลังใจให้รัวๆ นะคะ ส่งกำลังใจให้นะคะลูก สู้ๆ จ้า เป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่น้องจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆ เลยพี่น้อง เก่งคัก ไฟส่องหน้าก็ยังนอนได้ สุดยอดมากค่ะ สู้มาก ส่งกำลังใจให้นะคะ ทำไมนอนแต่งล่ะคะ ตกใจหมดเลย ขอให้ซ้อมีพลังกายพลังใจในการทำงานในทุกๆ วันนะคะ สู้ๆ ค่ะ น้ำตาไหลนำ สงสารคนเหนื่อยมากเนาะลูก สู้ๆ ค่ะ ที่มาของคำว่าตื่นมาแล้วสวย คงหมดแรงจริงๆ สงสารจัง ท่านนี้ก็ว่า พี่แอนสู้ๆ มาก เก่งและแกร่งสุดยอดมากค่ะ กำลังใจนะคะ เต็มทุกเดือนเลย อรดีแบรนด์ใจเกินร้อย แม่นพี่น้องจ๋า งานลาวเต็มทุกเดือนเลย สุดยอดมากพี่น้อง กำลังใจค่ะ สู้ๆ แบบเพชรกับพลอยบอกจ้า เพราะว่าเพิ่นก็เดินสายทั่วเมืองไทยเนาะพี่น้อง งานทุกมื้อ แล้วก็ไปห่าลางมื้อก็รับสองงานพี่น้อง สุดยอดมากจริงๆ เก่งและแกร่งมากค่ะ แม่เต้าแฝด น่ารักที่สุดเลย เดือนพฤศจิกายนว่างแค่ 1 วันเองซ้อ มีงานทุกวันเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ยอมเลย ยอมใจ ยอมแพ้หัวใจ ซ้อแอนอรดี สู้มากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า ซ้อแอนอรดี สู้มาก ยอมใจเลยค่ะ ด้วยภาระและหน้าที่ สู้ๆ จ้าน้องแอน คงจะเหนื่อยมาก สู้ๆ นะคะ แม่นพี่น้องจ้า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ซ้อแอนเด้อ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.